ทำยกมือ โอเค โอเคมั้ง โอ้ครับ วันนี้พาน้องพอร์ชมาเล่นยโสนะครับ เยี่ยมปู่ เยี่ยมย่า เยี่ยมญาติพี่น้องครับ วันนี้บรรยากาศดีครับ ด้านหลังลมเย็นดีครับ อ่ะ
กลับบ้านบ่
กลับบ้านจ้ะ คือการหาปลาแบบชาวบ้านเราใส่เขาเรียกว่า บ้านลอยน้ำครับ หรือว่าสะดุ้งครับ ปลามีตลอดนะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์ สัตว์น้ำ ชาวบงชาวบ้านมาหาปลา ตาม ก็จะพายเรือไปหายามใส่เบ็ด เบิ่งลุง ลุงพายเรือไปใส่ ครับ อากาศเย็นสบายดีครับ ไม่ร้อนไม่แดดมาก ถ้าได้ไปอยู่ตรงบ้านลอยน้ำนี่ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะ น่าจะสร้างมาใช้การมาหลายปีแล้ว ดูจากสภาพ ก็จะวิถีชาวบ้านครับ บ้านนอกธรรมชาตินะครับ มองไปนู่นก็จะเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่นะครับ สีทองอร่ามนะครับผม แล้วก็จะเดินปั่นจักรยานมานะครับ ก็จะกลับนะครับ ดูบรรยากาศรอบข้างครับผม อากาศดีมากเลยครับ วันหยุด วันนี้วันหยุดพักผ่อนปีใหม่ครับ ก็ ใกล้แหล่งน้ำนะครับ ชาวบงชาวบ้านก็ ทำนา ทำนาปัง ทำนาได้ปีละสองครั้งนะก็ใกล้แหล่งน้ำนะครับ พายเรือเล่นปะ ลงเรือกับลูกมา ลงอยู่นะครับเรือแต่มากับหลานน้อย อันตรายเด็กๆลงน้ำไม่ น้ำลึกไม่มีชูชีพ อันตรายครับ สะดุ้ง มีการวาง ทุ่นวางแห วางมองนะครับ ถึงเวลาก็จะมายามมาดู ตอนเย็นตอนค่ำนะ บางคนก็จะมานอนเฝ้า นะครับ นอนเฝ้าเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก นะครับกำลังเขียว นาปัง ลองพาไปยืนตรงนู้นนะ
ลาซิเบะ
ไปขับนั่นมั้งไปหมุนหมุนดูไปหมุนหมุนหมุนได้ไหมไปดู หมุนได้ปะ อ่ะ เปิดนะ มันเปิดน้ำเลยเปิดน้ำมันพังแล้วมั้ง
ไปตามเด้อ
ฮะ
ไปตามเด้อ
นี่ก็จะมีเรือเทียบท่าไว้นะครับ ถึงเวลาก็จะพายเรือขึ้นไปบนสะดุ้งครับ หรือบางท่านก็ไม่หนาวก็ว่ายน้ำไปเลยครับ ใส่ห่วงยางใส่อะไรไปนะครับ แต่ส่วนมากจะใช้เรือนะครับในการเดินทาง เอาพอดหมุนเบิ้ง หมุนเบิ้ง เอาหมุนไหมเร็ว หันหน้า หันหน้ามา หันหน้า จับหมุนเบิ้ง หมุนได้ปะ เดี๋ยวมันสิตก มันสิตก บ่ขึ้น บ่ขึ้น น้ำเนี่ยมันอยู่หั่นตก มันสิตกน้ำมา ไป ไป มันพังแล้ว เพิ่นต้องเอา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็โอกาสหน้า จ่าสุรเชษฐ์เมืองร้อยเอ็ดนะครับ ว่ามีโอกาสมีเวลานะครับ ก็จะมาลงคลิปให้ดูนะครับ เวลาว่าง ขอบคุณ FC ครับ ผู้รับชมทุกท่านครับ มาดูบรรยากาศ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ จ่าเชษฐ์หนุ่มร้อยเอ็ด เอ็ด เอ็ด เอ็ด